สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือว่ายอดไลค์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร Account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นนะครับหรือว่าดันฟีดนะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์ได้เลยเนาะหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับตรงนี้เขาจะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยเนาะมีคลิปวิดีโอได้ดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่ด้านบนครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์นะครับให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนนะครับให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยเนาะ ตรงนี้ครับเขาจะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยครับตรงนี้จะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมครับได้ติ๊กกันด้วยเนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับโอเคครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ ทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าที่หน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่าหน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับให้เราเลื่อนไปที่ซ้ายมือครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะครับก็ได้ให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูด้านบนตรงนี้เนาะด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยนะครับให้เรามาเลือกหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วด้านบนสุดเลยเนาะมาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับทั้งช่องบริการครับก็จะมีหลายตัวบริการเยอะแยะไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามครับเพิ่มวิววิดีโอเนาะเพิ่มไลค์อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้บริการตัวไหนก็ได้เนาะแต่วันนี้ครับเราจะใช้เป็นเพิ่มไลค์เนาะให้เราเลื่อนมาหาหัวข้อเพิ่มไลค์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับจะมีทั้งหมด2หัวข้อครับ2ตัวบริการเนาะแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยนะครับให้เราเลือกตัวแรกตรงนี้เลยเนาะมาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์นะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะมาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะเอาผมจะใส่สัก100แล้วกันนะครับมาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการนะครับ2ช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ สำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยด้วยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ ทีนี้เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะแล้วก็เอาไว้ดูเลขได้ครับเลขสินค้าของเราเนาะตรงนี้จะเป็นด้านตรงนี้จะเป็นเลขสินค้าที่เราสั่งซื้อไว้นะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่เราสั่งซื้อไว้เนาะเช็คให้ดีนะครับว่าเราสั่งซื้อถูกหรือเปล่าเนาะตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของเรานะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้ได้ด้วยเนาะคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่านะครับวิธีการเช็คครับก็แค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะจะเด้งเข้าไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี 5 ช่องทางในการใช้งานครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเข้ามาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปเลยเนาะมาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับ ตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส 2% ด้วยนะครับช่องทางที่ 2 ก็คือโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะช่องทางที่ 3 ก็คืออัมปาวอลเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปก็จะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะช่องทางที่ 4 ก็คือคริปโตนะครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 500 บาทขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะช่องทางที่ 5 ก็คือ Perfect Money นะครับส่วนตัวนี้ก็จะไม่มีโบนัสอะไรเนาะสามารถไว้เติมเงินได้อย่างเดียวนะครับให้เรามาที่ขวามือครับด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าดูด้วยเนาะส่วนด้านล่างส่วนจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะโอเคครับทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกทางเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางได้เลยนะครับโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ของเราขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ครับมียอดไลค์อยู่ทั้งหมด17 คนนะครับยอดไลค์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์ขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือ126ยอดไลค์เลยเนาะโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ย5%ด้วยเนาะ5%นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับแล้วเลื่อนไปทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าเติมเงินไม่เข้าหรือว่าซื้อบริการผิดพลาดอะไรก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดเลยนะครับจะมี2ช่องทางในการติดต่อแอดมินครับมีช่องทางแรกก็คือเป็นการกดตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางนั้นเลยนะครับโอเคครับทีนี้ให้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS เลยนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยนะครับถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ